สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านกันด้วย แล้วครั้งนี้ก็มาอยู่กับผมเอง RisaPlaygaming กันอีกแล้ว แล้วครั้งนี้พวกเราก็มาอยู่ในเกม MiniWorld กันอีกแล้ว พวกเราวันนี้พวกเรามี challenge ก็คือ ให้จับลิงป่าให้ได้หนึ่งตัว ใช่ไหมคิน ถ้าเกิดว่าเราทำ challenge นี้จบปุ๊บ คลิปเราก็จะจบ โอเคนะท่านผู้ชม เออ มาไปกันเล่นกัน นี่ไงท่านผู้ชม เปิดมาก็เจออันนี้อันแรกเลย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย อืม นี่ไง ป่าดงดิบ เจอลิงแหน่ เจอลิงแหน่ อะไร อะไร ทำไม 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 อะไร ตกใจอะไร อะไรเจ๋ง ไหน ไหนเจ๋ง ทำไม อู้อะไรอ่ะ เกาะลอยฟ้าไง ล้อเล่นล้อเล่น เนี่ยเจอป่าลงเดี๋ยวตั้งแต่เกิดเลย โอ้ย เอเปก โอเค ก็อย่างแรกก็คือก่อนที่เราจะจับลิงได้ เราต้องมีกล้วย ใช่ไหมกิน กล้วยสักหนึ่งถึงสองสี่ห้าน่ะ ต้องจับกล้วย นี่ไง นี่ไง เจอกล้วยแล้ว เจอกล้วยแล้วคิน กล้วยแล้วก็เจอกล้วย ก็คือเราใช้กล้วยในการจับลิงอ่ะ ก็คือคลิปเราจะจบไง ไม่ดีกว่าละเดี๋ยวกันละ ไปคินไปหากล้วยต่อ เนี่ยเขาเจอกล้วยอีกละ เฮ้ย จะเร่งทำไมเนี่ย โอ้ย คลิปเราต้องใช้เวลานาน ใช่ แป๊บนะท่านผู้ชม เฮ้ย เจอลิงแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนไหนไหน ขอขออภัยที่ไปนาน โอ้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  เหมือนเราทำ quest แบบอยู่ชีวิตรอดให้ได้เออ ไม่ยอมลงมาก็ลองเอากล้วยไปล่อดิ เฮ้ย ขออภัยกับ เรื่องการกระตุกด้วย อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย เหมือนเขาต้องใช้มือละ นี่ เดี๋ยวเขานี่ไงเขาเจอกล้วยเต็มเลยเนี่ย อู้ ก็ใช้กล้วยล่อไง แบบกล้วย แบบใช้กล้วยในการแบบ ตีอันเนี้ย นี่ก็ก็ใช้กล้วยไง ไง เออ ภารกิจเราก็จะเสร็จไง ถ้าเกิดจับลิงป่าได้หนึ่งตัว ใช้กล้วยอะเป็นตัวล่ออะคิน มันไม่เดินมาหรอก เพราะว่ามันจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้กล้วยล่ออะ จับลิงป่ามันเป็นเพื่อนมั้ง ไม่รู้อะ เหมือนเหมือนเขาเห็นตัวอะไรแวบๆอะ ท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ยเจอเจอกล้วยเดี๋ยว ถ้าชมคิดเหมือนผมไหมตะกี้เหมือนผมเจออะไรไม่รู้ดิงดิงดิงหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นแวบๆอะ เอออู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเจอเจอผู้มดผู้มดว้าเขียนเจ้าเสือพ่อมด อู้ คินคินก็เดินตามหาลิงไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ นี่ไงเจอลิงแล้วเจอลิง นี่ไง จับลิงได้แล้วท่านผู้ชมคลิป อะไรอะของของลิสาเสร็จแล้วแล้วของคินอะได้มั้ง มาอยู่ไหนคินตามมา อยู่ไหน โอ๊ยก็ใช้ใช้กล้วยไงกดคลิกไปที่ตัวเขาอะ ถือกล้วยดิจ้ะ อุ้ยตกใจลิง เออก็ก็กดไปที่ลิงดิ กดที่ลิง เออเออ คินภารกิจภารกิจของคินสำเร็จละ ไม่ลิงมองเขางั้นนะ อ่ะจับอีกตัวนึงจิกด้วยนะ เฮ้ยคินมีกล้วยอีกไหม เออใส่ให้กล้วยตัวนี้หน่อยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ให้ตัวไหนตัวเนี้ยตัวเนี้ย ไม่มีกล้วยแล้วเหรอโอเคท่านผู้ชมภารกิจเราสำเร็จแล้วในการจับลิง หรือว่าเราต้องควรจับเพิ่มอะ ยังไงอะ เออภารกิจเราเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมในการจับลิงมา โอเคนะท่านผู้ชม มันมันมันดูสั้นไปไหม หรือว่าเราควรจับสองตัวเพิ่มหรือว่าเราควรอันนี้ งั้นเพื่อไม่ให้เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้สึก อุ้ยอะไรอะดังโง่ดังโง่ดูคนโทษ โอเคก็คือเนี่ยเขาเจอดังโง่ดังโง่น้องดังโง่น่ารักนะเราต้องพยายามหาหมาฝรั่งงืดงืดเอ๊ะไม่เจอเลย เอ้ยอยากได้ดังโง่อ่ะแต่ไม่มีหมาฝรั่งเพิ่มอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเฮ้ยได้แล้ว นี่ อาคินขี่ไหม มาไป โอเคภารกิจเราก็สำเร็จไปอีกรอบนึงนะก็คือในการจับ คือภารกิจเรามีอยู่สองอย่างสามไม่ใช่สามอย่างเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมแบบรู้สึกเหงาๆเนาะก็คือการจับดังโง่ป่าหนึ่งตัวแล้วก็จับลิงหนึ่งตัวแล้วก็ทำการจับไม่ใช่จับดิฆ่าเจ้าแม่พ่อมดอยู่ตรงนู้นน่ะ เคน ฆ่าพ่อมดอะเพราะว่าพ่อมดมันฆ่ายากมากเคนพวกเราต้องช่วยกันฆ่า เฮ้ยเราใช้ดังโง่ดีกว่าเพราะว่าดังโง่เขาเขาฉลาด ไม่ได้ฉลาดหรอกก็คือช่วยเรากระโดดได้เร็ว เฮ้ยนั่นไม่ใช่พ่อมดคินพ่อมดที่อยู่ในป่าน่ะป่าตรงดีปะ เออมาโยนของสิคินคินก็กลัวเลยเหรอคินออกมาเดี๋ยวโดนตัวอื่นฆ่า เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ละ ไม่ได้ช้านี่นั่นแหละช้าเออ เนี่ย พ่อมดอะที่มันเป็นไม่ใช่พ่อมดดิมันคือตัวอะไรไม่รู้น่าน่าน่าเห็นไหมคลิปน่ะนะ <laughs> ที่ที่ตัวนั้นคือเผาป่าให้สเละมากอะ คินอยู่ในน้ำเพื่อให้ปลอดภัยนะ เออคินคินเอ้า <laughs> เอาหาย เอาพ่อมดหายอ่ะเอาไปหาใหม่มา ตะกี้ไม่ได้ทันได้ตีเลยอยู่ดีๆก็หายไปแบบงงเลย นี่ไงนี่ไงคินเท่านี้เนี่ยเนาะ ตี เงอ คินช่วยด้วยคินคินวู้วู้ เลยเยอะดิ จะตายเนี่ย เอ้าคินคินได้ตอนไหนอ่ะ คินฆ่าได้ตอนไหนอ่ะ คือคือสรุปคือเลือดมันน้อยหรือว่าอะไร อ๋อเราก็มีเลือดหนึ่งร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวคินได้อะไรอ่ะ ไหนขอเอาดรอปมาให้เขาดูนี่ดรอปมาให้เขาดูหน่อยดรอปมาให้เขาหน่อย ขอดูหน่อย มันมันมันมีประโยชน์อะไรไหม ก็ดูแม่มด เดี๋ยว โอ้ my goodness เคน คินช่วยได้เยอะเลยกระดูกเนี่ยมันสามารถช่วยในการทำวัตถุวัส วัสดุอะไรบางอย่างได้อะคินมันคือหายากมากๆเลยอะ ไม่ใช่คินคือคืออะไรนะคืออะไรคินยังจำที่มันอันนั้นได้ไหมคิน อันน่ะที่มันเป็นประตูอะไรสักอย่างที่มันต้องใส่ใส่เอออะไรอะที่มันเป็นคริสตัลสีฟ้า ก็คืออ่ะมันต้องใช้อันเนี้ยกระดูกพ่อมดอ่ะในการสร้างมันขึ้นมาก็คือใช้คริสตัลที่คินเก็บมา เอามาประกอบกับเจ้าตัวกระดูกพ่อมดอ่ะแบบแม่มดอ่ะเออนั่นแหละ ก็คินก็ลิงคินโดนตีอ่ะ เฮ้ยเราเราไปอ่าภารกิจคือของเขายังตีไม่ได้ แต่น้องอ่ะ ว้ายลิงโดนตี ที่เราจบได้เมื่อตอนที่เขาอะหา quest เจ้าตัวนี้ให้ได้ก่อน คือเขาต้อง เออคินคินบอกว่าลิงอย่าซุ่มซ่ามโดนอยู่ดีก็โดนมัวเองคือภารกิจเขายังยังไม่เสร็จไงก็คือ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ตาม คินแค่อย่าอย่าหันหลังไปหาเจ้าตัวนั้น โอ้ตกใจลิง โอ้ติดปลายจ้ะ คินคือภารกิจเขายังไม่สำเร็จไงก็คือในการข้ามพ่อมดอะตัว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 เอออะไรนะที่มันเป็นอะไรอะตัวเมื่อกี้ที่คินฆ่าแล้วมันได้กระดูกพ่อมดแม่มดอะ <laughs> คินโดนเด็กเว้ย เออคินมาช่วยเขาหน่อยอยู่ไหนอะ มันก็ชื่อว่าผีน้อยแต่มันกินเรียกว่าเด็กบ้าเลยเนี่ย คินเขาตอนนี้เขาต้องการตามหาแม่มดอะที่มันเป็นตัวนะที่มันอยู่ในป่าดงดิบเหมือนกันว้ายซอมบี้ก็เยอะแต่ โอ้โอ้โอ้หัวลิงตีลิงตัวเองว้าย คินเจออันนั้นไหมแม่มดอะ ไม่เจอเลยเหรอ เราคิดเราต้องเดินตามหาโดยใช้อันนี้แหละคือไฟเราเราสามารถช่วยได้ อ๋อคินในการตามหาได้ง่ายมากขึ้นก็คือการปีนเถาวัลย์เพื่อ เฮ้ยคินน่าอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ คินคินเฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยผมหน่อยอันสีทอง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 ข้างบนนะคินเห็นไหม น่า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 เห็นไหมเห็นไหม มันคืออะไรอะท่านผู้ชมช่วยเราหน่อย ระวังหลังคินระวังหลังหลัง คินตีหน่อย มันคืออะไรอะท่านผู้ชมถ้าเกิดมันเป็นของที่หายากบอกผมด้วย เออโอ้ยอย่าขึ้นไป ทำไงเนี่ย มองก็ไม่เห็นเนี่ย ช่วยมองเห็นได้เยอะเลย ก็งงเหมือนกัน โอ้ยใจเย็น สรุปมันคือของหายากปะ มันคืออะไรไม่รู้อะ อะไรไม่รู้สีทองทองมันเป็นดอกไม้ปะหรือว่าอะไร เออเออคินรีบๆขึ้นมาเถอะ เอ้าคิน ดอกฉัน นี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสุดทองสวยมากอ่ะ กูตกใจมันท่อนไม้เนี่ยวายตก โหสาปีนขึ้นมาได้นะเนี่ย อืม เฮ้ยอะไร คินตัดไม้เอาได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ นี่ไงฝุ่นละอองดาว เขาได้ฝุ่นละอองดาวมันช่วยอะไรได้บ้าง มีเปอร์เซ็นต์สูงๆที่คนที่จะได้ฝุ่นละอองดาวเนี่ยเฮ้ยอย่าตบ อี เออฉันรู้ นี่ก็ตบฉันใหญ่ไม่อี ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นละอองดาวมันมันหายากไหมอะท่านผู้ชมช่วยไป search หาใน Google ให้หน่อย หรือไม่ก็ไปดูคลิปคนคนอื่นๆนะว่า อะไรอะทองซ้ายสักอย่างไม่รู้ของมันเนี่ย มันหายากจริงไหม ว่าไอ้นี่ก็ตีเขาได้เออ โอเคท่านผู้ชมปะ ตอนนี้ภารกิจเราน่าจะใกล้จะเสร็จละ ก็คือภารกิจเรายังมันไม่จบสิ้นอ่ะ ก็คือภารกิจอันสุดท้ายที่โคนมายากยากเลยในการที่เราจะทำฟาร์มได้นะ เราจะต้องไปหาที่ใน อี พี สองอะเคียน ก็คือการฆ่าพ่อมดป่าให้ถึงห้าตัว ก็บอกแล้วไงว่ามันใช้ถึง อี พี สองเลยก็ได้ เนี่ยเขาเจอพ่อมดป่า เขาเจอเหมือนกันหนึ่งคน มา มานายมาอีกได้ไหมเนี่ย มา มา จะตายแล้วคิด วู้ คินเขาตายแล้วอ่ะ ฉันก็ตาย เออ โอเค ท่านผู้ชมเหมือนเราต้องเจอ อี พี สองป่ะ เออ ใช่ เราต้องเจอในการ อี พี สอง ก็เพราะภารกิจของเราน่าจะยังไม่จบสิ้น โอเค ท่านผู้ชมไปเจอกันที่ อี พี สอง นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด กด ซับสไครบ์ ให้ถึง หนึ่งพัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามดิเดี๋ยว ซับสไครบ์ เออ หัวบอกว่า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค ท่านผู้ชม ถ้าเกิดอยากไปเจอกับเราอีกก็ปี อี พี สอง เด้อ บ๊ายบาย